สวัสดีครับพบกับผมในเกมครับจังหวะนี้ครับเราอยู่การผจญภัยนะครับ ผมกำลังจะตั้ง แต่การถ่ายผมนะผมท่านที่แล้วผมเสียใจมาก ผมถ่ายเกมตั้งนานนะครับ ตอนนี้ก็จะมารีบเล่นกันเลยนะครับเพราะว่าผมมันถ่ายยังไม่ได้ถึงสิบนาทีนะครับผม อ่าก็ก็ก็ผมคนคงจะรู้ดีกันหมดแล้วนะว่ามันคืออะไรกันเองนะหมู่บ้านนั่นเอง คือผมไม่ใช่ก็อืมก็ผมก็ไม่ค่อยจะรู้หรอกนะครับเอ่อบ้าน จน ภัย อ่าการผจญภัยครับผม ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับอ่าแล้วก็กำลังเล่นกันต่อเลยครับผมมา ผมพูดอีกครั้งวันนี้ผมว่าไอ้เชี่ยไอ้ เชี่ยนั้นก็เกมมากนะครับผม เดี๋ยว part หน้าผมจะมาเออ เออยังไงดีอะพูดไม่ออกเลยผมจะมาเล่นกับน้องคนหนึ่งนะครับแต่เป็นไม่ใช่ season มาพูดง่ายๆไม่ใช่ภาคนี้นะจะเป็นภาค ศูนย์จุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับเป็นว่าเขาเป็นของ iOS ก็คือพวก iPhone หรืออะไรประมาณนี้ครับไม่สามารถโหลด ศูนย์จุดหนึ่งจุดศูนย์ ได้นะครับผม อ่า ลาลา ลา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  โอ้ยเออ เส้นแดงพันแปดแล้วไม่ได้เรา ลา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  ลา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 ที่ ที่อุ้งอินไอ แต่ยากเย็นเท่าไรอ่ะนะครับวันนี้ก็จะมาเอ่อ ใช้ชีวิตอยู่สองสาม part หรือสี่สิบห้า ล้าน part กันเลยทีเดียว อ่า นะฮะแบบครับผมก็ออกไป ดูก่อนแป๊บหนึ่ง อ่าแล้วกี่นาทีแล้วหนึ่งนาทีสามสิบหกสามห้าแล้วนะครับผม แล้วเริ่มต่อเลย อ่ามาต่อเครื่องเก่าเลยนะครับผม ตัดไม้ทำลายป่าคือสิ่งที่ดีต่อสุขภาพนะครับผมก็ได้ออกกำลังกายด้านมือด้วยนะครับผม เรื่องจริงมือขาดเลยนะครับผมออกกำลังกายด้านมือตายเลย มาผมมีวิธีละแป๊บ นี่ครับตรงนี้ครับผม มีเอ่อผมคิดขึ้นมาเองอ่ะตรงนี้มันจะไม่มีใช่ไหม จากนั้นให้ท่านผู้ชมดับลาวาปั๊บ ปิดดับตรงนี้ป๊อกเรียบร้อยครับตรงนี้ก็ ปั๊บอ่า มันก็จะ ดับลาวาสามารถไม่ไหม้ในบ้านได้กันเลยทีเดียวนะครับผม อย่างนี้เข้ามาเลยก็สายเกินไปที่จะแก้แล้วนะครับ Let's go บ้านหลังนี้ครับผม หลายๆคนนี่ยังไม่รู้คน อ่าเราก็ได้ขวานมาแล้วครับผม เฮ้ยจะ
แวะไปซ้ายเขาว่ามันเกิดตะเป็กเขาก็เลยว่าเขาจะถามประมาณเด็กเขาก็จะทายเขาจะพิดลมจะหาตอนนี้ก็
ไปเรียบร้อยครับผมมา ในเกมไหมครับซีซั่นนี้ผมชอบอยู่บ้านที่มันมีหลังคาแบบนั้นนั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวมาได้ไม่บอกกันอยู่ หานาทีนะมันตอบว่า
แบบนั้น มากที่สุดเองครับผมเออเออเออมันก็ประมาณเอ่อตีสองกว่าแล้วครับเออนะฮะ
อีตาอีตามานอนเลย
ผมก็แค่แคสเกมมาตีสองกับพูดเล่นนะ เออก็ประมาณ สองโมงเท่าไหร่ก็ไม่รู้ดินาฬิกาผมก็ไม่ไม่ได้ดูเมื่อกี้ด้วยนะครับผม
เจอแล้วนะ
ขึ้นมาดูกันดีกว่า ปั๊บปั๊บใช่ไหมคราวนั้นเราวางปุ๊บแล้วก็ แป๊กเรียบร้อยครับไปให้ครบ ผมชอบออกทางหน้าต่างมากกว่ามันเออ ชา
คนในความอยากมันต้นหาว่ามัน
มันมันแหลก ที่ผมเล่นคนเดียวมันไม่แหลกแต่ว่าผมถ่ายกล้องมันเลย นะครับผม มันเลยเออเกิดอาการที่เขาเรียกว่าแหลกกันไปชั่วขณะหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับผม ผมกะว่าผมจะมาทำอะไรดีการผจญภัยนะครับ จริงๆผมไม่อยาก เออผมกะจะทำวันแล้วผมจะออกประมาณสัก เอ่อ เก้าโมงครึ่งหนูซื้อที่คุงกันเลยทีเดียวนะครับผมมาไม่ใช่ แล้วก็มันมันก็น่าใช่มันก็น่าเล่นกัน เก้าโมงแล้วผมก็ชาร์จแบตเครื่อง อยู่นะครับเก้าโมงนะครับผม เอ่อผมก็จะเล่นประมาณสักบ่ายโมงตรงนะครับผมใครที่มาติดตามคลิปคลิปคลิปผมนะฮะ เออเราก็จะสามารถดูไปในเก้าโมงได้กันเลยทีเดียวนะครับผม
ไม่
แบบว่าใครมีโปรแกรมที่มันชื่อลงมารู้ได้ก็บอกผมก็ได้เลยนะ อ่าผ่านสี่นาทีแล้วครับผมเกือบจะห้านาทีแล้วนะครับ ผมเล่นสักเก้านาที ผมก็จะ เลิกไปสองนาทีแล้วผมอ่ามา ต่อเลย ลาลา ลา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 บินให้สูงขึ้นไป ไม่ยากเย็นเท่าไรลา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  ไม่มันนิ่งชิบหายไม่มีแสงพามาอ่ามาแล้ว อุ้ยแหลกจุงเบย แต่กับคนแล้วผมเพิ่งเป็นมือใหม่นะครับเออ ก็อืม เสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับอืม กิน เสียงรบกวนเหมือนเดิมเลยเพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ถ้าเป็นวันเรียนก็ประมาณออกนะออกรายการก็ประมาณสัก ห้าโมง ไม่ใช่ห้าโมงครับผมก็ประมาณเออ เออ ที่ผมกลับมาเรียนตั้งแต่ก็ถึงห้าโมงพอดีตอนนั้นผมจะแคสเกมตั้งแต่ถึงหกเออตั้งแต่หกโมงตอนนั้นตอนห้าโมงผมกำลังดูหนังการ์ตูนอยู่นะครับผมหกโมงนั้นที่เหลือก็เอาไว้เล่นเกมนะครับชิวๆกันเลยนะครับผมมานะฮะ
ใจดีแต่ว่าให้ตา
อ่านะครับผมมา จากนั้นเราก็ทำการวางกล่องนะครับผม
โอ้แบบมันหลวม เอาเอาเอาข้างไหนเนี่ย
ข้างไหนแป๊บนะครับข้างไหนก็ได้นะ แป๊บหนึ่งนะ สองก็เลย
ถ้ามันเข้าไปมันเขียวใช่ไหม
เออถ้ามันเข้า
อะไร ทูทูซาซาทูทูซาซา
บาสุก้าบาสุกี้
และคนอื่น นี่เลยสองคนเลย เราไม่รู้เลย
เดี๋ยวเข้าไปยุ่ง
บนอนปากดีเย็นตลอดแล้วเจ้าของลูกไม่งั้นเปิดโทรทัศน์
ชี้ โอ้ยมืดจริงๆแล้วโอ้ย
นางงาม
โอ้ยแหลกแหลกแหลกทำไมผมเล่นเกมไหมครับผมต้องก้มหน้าเล่นไม่ได้ creeper มาปุ้มบ้านพังเลย เดี๋ยวนะผมเงียบ
เออตอนแรกเห็นเมียนั่งเป็นนั่งข้าวเล่นถอเสือยาง
ปัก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 
ไปด่าอยู่แถวหล่อหา
ปักร้อยแหลกจุง เบย นะครับผม โอ้ยแหลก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 จัดประหยัดจริงนะน้ำมันรถเครื่องเลื่อนตูดระเบิดตูดเลยนะครับ นะฮะเจ็ดนาทีแล้วนะครับเหลือแค่สองนาทีเวลาก็ไม่เยอะมาก จบ part นี้ไปในการ คือ ผมก็ไม่รู้สิจบแบบไหนดีอะผมคิดไม่ออก เอาเป็นว่าผมจะจบแบบขั้นเทพนะฮะผม คือขั้นเทพนี่แบบหมายหมายความว่าอะไรงงกันดีครับ นี่ครับแบบขั้นเทพแป๊บ
มีไม่ได้ไปด่าเลย
มาเราก็จะจบ part นี้ไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน part หน้า ทีมเจเนเรชั่นเดย์ เจอแกะ ดื้อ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 ไม่ใช่นะครับ อ่าผมเจอแกะแล้วนะครับแล้วก็ไปแล้วบ๊ายบาย